สวัสดีจ้า นี่เฮาสิมาลุ้นงัวออกเนาะจ้ะเนาะ ขามันออกมาแล้วเด้อจ้ะนั่น มึงแน่ นี่จ้ะ สาวบ้านนาก็บ่เคยเห็นเนาะจ้ะเนาะ งัวจะออกลูกจ้ะ มาอืด ซอยมันเบ่งเนาะจ้ะ อืด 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 นี่จ้าเบิ่งเนาะ ขามันคือออกมาก่อนเนาะ ซอยเบ่งนั่น อืด อืด มันก็พยายามเบ่งเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ออก อืด ออกมาลูกไว้ อืด เราก็พยายามเบ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่มันบ่ออกเนาะ นี่จ้าหัวก็ออกมาขาก็ออกมา อืด เบ่งลูกเบ่ง อืด เบ่งไว้ อืด มันต้องซอยดึงบ่นี่ อืด เบ่งลูกเบ่ง อืด อืด เบ่งลูกเบ่งเบ่งเบ่ง อืด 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 อุ้ยออกแล้ว อืด ออกแล้ว อืด ออกแล้ว อืด เอ้ยออกแล้ว อืด ลูกอีก อืด เอ้ย มาเรียกลูกแม่ลูกลูกแล้ว มันมีคนอยู่ โอ้ยออกแล้ว เอ้ อืดด้านอีกจังน้อยลูก อืมออกแล้วเนาะลูก อืม มาเลียลูกแล้วมาเลียลูก โอ้ยบ่โดนว่ะ โอ้ยแข็งแรงแห้งแข็งแรงแห้ง ลุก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 อู้เก่งเก่งเก่งอู้ เก่งเก่งเก่งลูกเก่ง อู้เก่ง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  เหยียบลูกเด้ เลียลูกเลียเลียเออ อืมเลียลูกเลีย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  โอ้เก่งแห้งเด้อค่ะเด้อ นี่เนาะจ้ะเนาะ ป๊าด สาวบ้านนาก็เพิ่งเคยเห็นจ้ะ เลียลูกเลียเลียเลียอู้ยออกง่ายแห้ง เลียลูกเลียเลียเลียเออ เก่งแห้งเก่งแห้ง นี่เนาะจ้ะมันก็จะเลียลูกมันเนาะเหมือนมันออกแล้วก็เลียเอาอันนั้นออกลูก นี่จ้ะโอ้ยธรรมชาติของงัวเนาะจ้ะเนาะเขาออกแบบนี้เนาะ สาวบ้านนาก็เพิ่งเห็นนี่จ้ะ ตัวคืองามแท้ ตัวผู้ตัวเมียเนาะ อืม อืมสวยมากจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ แข็งแรงแล้ว ลูกแล้ว
ตัวแม่เขาตัวผู้
จาก
เอาเอาเล็บมันออกมันตัวละ
ว่ามันหายกันหรอ
บ่ฮู้ หนู
อีดำโอ้มาดำคักเนี่ยล่ะ ดำมีเลย
มันสิวายมันได้เดือ
นี่จับมันตัว
เฮ็ดให้มันล่ะ
อืม
เดี๋ยวมันเลียของมันเองละ
มันแห้งแล้วเนาะ
อืม
ที่แรกเขาสิเขาไปดึงแล้ว เขาบอกกล้า
ว้าย ขาฐาน
เดี๋ยว
มันเบ
เลยเนาะ
มันก็ลุก
งทีเดียวพรืดออกเลย
เดี๋ยวมันก็ลุกเอาพวกนั้นลุกมาเรียกจังซี่ล่ะมันนี่ก็ลุกยามคนกังงยังยัง
อืม
มันนี่เรายังยังยัง
นั่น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 
นั่นนั่นนั่นลุกแล้วลุกแล้ว
โอ้ย
อืมเพิ่นยิ่งหงอนข้างบน
ปรากฏว่าหำ
คือแม่เพิ่น
อืม
ปรากฏว่าหำ หำมันขาบ่ โอ้ย มึงว่ายังบ่ได้เบิ่งลูกมันเนี่ยได้เลย ยังวน ไก่กับพ่อไก่เหม็นกับเหม็นบัวสามตัวอยู่เนี่ย โอ้ยเรียกมันหัวกันน่ะล่ะ
อืม
หัวแดงล่ะ หัวปูกว่ะ หัวเสียนั่นแม่ อันกันว่าแม่
นี่มันหาดูดนมแม่มันเนาะจ้ะเนาะนี่
แม่นแหละหัวขาวแม่
นี่จ้ะ เบิ่งมันจะดูดได้บ่เนาะ โอ้น่ะมันแตะๆได้อยู่ตัวน่ะ มันสิเลี้ยงง่ายอยู่ดอก นี่เนาะจ้ะ ลูกมันก็แข็งแรงแล้วเนาะ มันก็ลุกแล้วจ้ะ แข็งแรงเร็วจ้ะลูกมัน นี่จ้ะ จังน้อยกับว่าแลนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเริ่มแข็งแรงแล้วจ้ะ แลนแล้วจ้ะ นี่คลิปนี้ แค่นี้นะจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า